ขอต้อนรับเข้าสู่ Hello Denmark นะคะ รายการที่นำเสนอการกินอยู่การใช้ชีวิต lifestyle ของคนที่เดนมาร์กค่ะ ชินนี่พิมรพัฒน์นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเหมยลี่สุธินวุฒินะคะ
สวัสดีครับ กิมวิโรจน์ครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันครับ
วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอ Danish Food นะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ Danish Street Food นะคะ ใกล้ๆกับสถานีหนอพอร์ตเราจะขึ้น location ไว้ให้ค่ะ ใช่
ใช่ มันก็เหมือนกับตลาดสด ตลาดที่มีทั้งอาหารสด อาหารคาว แล้วก็อาหารของหวานต่างๆ เป็นเหมือนสตรีทฟู้ดในเดนมาร์กนั่นเองนะคะ
อืม
เพราะวันนี้ฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการกินสตรีทฟู้ด Danish food Danish dessert ของหวานต่างๆ
Yeah เราจะมากินให้ดูด้วยค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ก็อันนี้นะคะจะเป็นอาหารที่แบบเราจริงๆเราพบเจอได้บ่อยเหมือนกันเนาะในตามห้างต่างๆ เป็นเหมือนอาหารเช้าอาหารกลางวัน
Smørrebrød นี่ก็คือเขาจะเริ่มทาด้วยเอ่อเหมือนกับชีสหรือว่า butter หรืออะไรพวกเนี้ยฮะก่อน
ใช่ค่ะ
กับเอ่อตัวขนมปังแล้วก็ตกแต่งตัวอาหารโดยใช้อย่างพวกวัสดุที่เอ่อวัตถุดิบที่แบบเออหาหาได้ตามตาม
ใช่ค่ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตง่ายๆแบบอันนี้ฮิตมากเลยนะ
เอ่อเดนมาร์กทั่วไปอะไรพวกนี้ครับอย่างพวก แซลมอน อะไรพวกนี้เออ
จริงๆที่คนที่นี่กินขนมปังดำอะค่ะเพราะเหมือนเขาบอกว่ามีโปรตีนเยอะเหมือนเป็นอาหารเช้าไปเลย
ดูแล้วน่ากินมากครับ ใช่ใช่
อิ่มทีเดียว
Organic มากด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
วันนี้จะกินอะไรดีคะ
โอ้ยเดี๋ยวต้องดูก่อนครับมีเมนูเยอะแยะมากเลยครับเนี่ยอย่างนี้คืออะไรฮะ
อันนี้น่าจะ
เป็นแซลมอนเนาะ
ใช่แซลมอน อันนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบเหมือนไข่คนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ใช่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 
ใช่ไหมคะ แล้วก็ตามเอ่อตบด้วย asparagus
asparagus อ๋อน่ากิน
ใช่ค่ะ กำลังสงสัยว่าอันนี้คือ frikadelle หรือเปล่า
Frikadelle อ๋อใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
น่าจะนะคือคือ Frikadelle นี่คือเป็นตัวนะครับ
เป็นเหมือน
meatball ปะ
ใช่ meatball ค่ะ เป็น meatball แต่ว่าก็จะมีเหมือนหัวหอมอยู่ข้างใน
อ่า
แล้วก็ใส่ผักชีลาว แล้วก็คนปั่นไข่ปั่นนมเข้าไปอะค่ะ มันเป็นอาหาร
อืม
traditional food ที่นี่เลย
อ่า
กินกับมันฝรั่ง
ครับอ่าแล้วคุณจินี่สั่งอะไรครับเนี่ยอ๋อ
Frankenstein
อ่าก็คือเนื้อเอ่อหมูทอดใช่ไหมฮะ
มันก็คือหมูสามชั้นบ้านเราร่อนบางนั่นแหละ คือหมูสามชั้นที่เนี่ยเขาไม่ได้กินแบบว่าเป็นชิ้นเล็กๆเนาะเขาก็จะกินแบบเป็นชิ้นเลยอ่ะเราใช้มีดตัดแต่ว่าเป็นชิ้นบางๆมันคือคอนเซปต์เอ่อหมูสามชั้นแต่เขาไม่ได้ทอดเขาไปอบ
อ๋อ อืม อ่า อบอ๋อครับ
อืมแล้วก็ออกจะออกเค็มๆเพราะว่ามีความเกลืออยู่ข้างบนแล้วเขาก็จะกินกับขนมปังดำของเขานะคะซึ่งขนมปังดำเอ่อหรือ
อืม
rugbrød เนี่ยก็จะคล้ายๆกับข้าวที่เขาต้องกินทุกวันกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วข้างบนเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า rødkål หรือ red cabbage หรือกะหล่ำปีดองสีแดงจริงๆแล้วว่าคอนเซปต์เนี้ยก็คือกิมจินั่นแหละแต่เป็นกิมจิที่ไม่มีความเผ็ดเป็นกิมจิของสแกนดิเนเวียนว่างั้นเถอะ
อืม
แล้วก็จะกินทั้งหมดจะเข้ากันมาก และสิ่งทั้งหมดนี้เราจะเรียกว่า smørrebrød หรือ Open sandwich เป็นภาษาอังกฤษคือเป็นแซนด์วิชนั่นแหละแต่เป็นแซนด์วิชแบบเปิดที่ไม่มีอะไรมาปิดอยู่นั่นเอง นี่แหละ ถ้าจะ พูดถึงอาหารเดนมาร์กนี่แหละค่ะ คือข้าวผัดกะเพราที่เมืองไทย
<laughs> ที่ที่ประเทศเดนมาร์กเนี่ยเครื่องดื่มสำคัญก็จะเป็นเบียร์
ค่ะ หลีกเลี่ยงไม่ได้จริง
อย่างเออจริงใช่ไหมแล้วอย่างช่วงช่วงข้าวเที่ยงอะไรพวกเนี้ยก็จะเห็นว่าบางบางบางเอ่อออฟฟิศเนี่ยก็ยังมีพนักงานที่แบบสั่งเอ่อเบียร์แบบพวก
ๆค่ะ
light beer หรือพวกเนี้ยมามาดื่มเอ่อคู่กันกับข้าวด้วยแล้วก็ช่วงช่วงแบบเอ่อพวกดินเนอร์อะไรพวกเนี้ยเออเครื่องดื่มหลักเลยก็คือเป็นเบียร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นเบียร์ แต่จริงๆที่นี่แปลกหนึ่งคือเหมือนช่วงกลางวันเขาจะสามารถเอาเบียร์เข้าไปกินในที่ทำงานได้นะ
อืมถ้าเป็นที่สวีเดนนี่ห้ามเลย ลำบากมาก <laughs> อย่างที่ Mikkeller เนี่ยคือเป็นเบียร์เอ่อที่ต้นตำรับจากเดนมาร์กแท้ๆเลยก็อย่างที่เมืองไทยเองเนี่ยก็มีสาขาของ Mikkeller ไปเปิดด้วยก็ถ้าจำไม่ผิดอยู่แถวเอกมัยนะเนี่ยมาลองดูกันครับว่าเบียร์ของที่ที่ Mikkeller เนี่ยจะเป็นแบบเบียร์ลักษณะแบบเป็นคราฟต์เบียร์คือเหมือนว่าตัวตัวเอ่อเอ่อ แบรนด์เองเนี่ยคือเขาเขาสร้างสูตรมาค่อนข้างเยอะคือเหมือนกับคิดสูตรมาแบบแทบจะตลอดเวลาเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็เอ่อเหมือนกับเอ่อทดลองดูว่ากับตัวตลาดเนี่ยเองเนี่ยเขาชอบรสแบบไหนก็จะคงสูตรนั้นไว้ส่วนอันไหนที่อาจจะไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่เนี่ยก็ก็
อืม ตกไป แต่กระป๋องเบียร์เขาน่ารักมากเลย
ใช่คือแต่ละแต่ละแบรเอ่อแต่ละแต่ละรุ่นแต่ละเนี่ยคือจะมีออกแบบเอ่อ
น่ารักมาก
label ที่แตกต่างกันหมดเลย แล้วก็ค่อนข้างจะออกแนวขำๆนิดนึงนะคือแบบเออออกแบบน่ารักมากเลยเนาะเนี่ยเบียร์กีก เหมาะสำหรับ breakfast ครับแต่ว่า
ๆ breakfast เลยนะคะ
breakfast
โอเค
<laughs> แต่ว่านี่คือคือเป็นเป็น oatmeal stout นะฮะแล้วก็ brew with coffee ก็คือมีมีส่วนผสมของเม็ดกาแฟอยู่ด้วยเนี่ยก็
แปลกมาก
คือเป็นเบียร์ขมนะฮะแต่มันมีกลิ่นของกาแฟอยู่ด้วย นอกจากร้านอาหารที่เมื่อกี้เราพาไปชมที่เป็นอาหาร Danish เนี่ยบริเวณ Torvehallerne เนี่ยก็จะมีอาหารเยอะแยะหลากหลายชาติเลยอย่างร้านอาหารด้านหลังตรงนี้นะครับก็เป็นร้านอาหารอิตาลีคุณแมคาโต้นะครับแล้วก็ถ้าเราเดินไปอีกเนี่ยก็จะมี บูธหลากหลายเลยเป็น kiosk อย่างร้านอาหารเกาหลีเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองสั่งดูดูซิว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็นอกจากนี้ตรงนี้เข้าแล้วก็นอกจากนี้ตรงนี้เข้าไปถ้าเดินเข้าไปอีกเนี่ยก็จะมี ร้านอาหารที่เป็นแบบพวกเอ่อ dessert เป็นของของของคาวของหวานเอ่อของหวานเยอะแยะมากมายเลยคือนอกจาก เอ่อกินอาหารแบบเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถแบบเอ่อล้างปากได้ด้วยแบบเอ่อของหวานเอ่อแล้วก็เครื่องดื่มมากมายเลยก็ เอ่อนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีแบบเอ่อเป็นวัตถุดิบอย่างพวกเอ่อพวกปลาพวกเนื้อสดอะไรเหมือนกันที่สามารถสั่งซื้อกลับไปทำเองที่บ้านก็ได้เหมือนกันเพราะว่าคืออันนี้คือแบบเอ่อเป็นเป็นบริเวณที่ที่เอ่อเกี่ยวกับอาหารตั้งแต่เอ่อตัววัตถุดิบเองตัวอาหารเองแล้วก็ตัวเอ่อเอ่ออาหารอาหารหวานคือคือค่อนข้างครบนะครับคือถ้ามาที่นี่ที่เดียวเนี่ยก็สามารถแบบเอ่อเอ่อตอบโจทย์ได้ทุกอย่าง
ค่ะ นี่ก็มาแล้วนะคะกับอาหารที่เราสั่งมาทั้งหมดในวันนี้นะคะ จากสตรีทฟู้ดที่นี่ แล้วก็จะมาพูดกับอาหารเดนมาร์กในทั่วไป คิดยังไงกับอาหารเดนมาร์กคะ
อืม
ตอนแรกที่ได้ลองชิมดู
อือฮึ
รสชาติมันจะมีความแบบ Organic
อืม
หมายความว่ามันไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากแค่พริกไทยเกลือแล้วก็ใช้วัตถุดิบของอาหารนั้นๆเลย
วัตถุดิบเนี่ยมีความเป็น Organic เยอะมาก แล้วการหาวัตถุดิบ Organic ที่เนี่ยหาง่ายและราคาไม่แพงคือราคาสามารถเอื้อมถึงไม่ว่าจะเป็นชนชั้นใดก็ตาม
น้อยมาก ใช่ค่ะมันจะมีเอ่อสัญลักษณ์นะคะที่บอกเวลาไปซูเปอร์มาร์เก็ตเราหาซื้อได้เลยคือออกโคเนาะ O O เป็นตัว
อืม
O ขีดแล้วก็ K
อืม
แดง
ซึ่งราคาไม่แพงอย่างที่พี่ชินนี่บอกเลย
ส่วนหนึ่งเพราะว่าทางรัฐบาลเองก็อยากจะสนับสนุน
ใช
ให้เอ่อเอ่อเอ่อ
่
customer หรือเอ่อคนทั่วไปสามารถหาซื้อได้ก็คือเอ่อตัวราคาสินค้าเนี่ยก็ได้ subsidy ส่วนหนึ่งด้วยก็ราคามันก็เลยไม่ค่อยต่างมาก
อืม เริ่มถึงค่ะแล้วคราวนี้ค่ะเวลาที่เรามองถึงความเป็นอาหารเดนมาร์กเนี่ยจากสายตาคนข้างนอกเข้ามาเนี่ยมันจะ <laughs> อาจจะเห็นว่าอาหารอะไรทำไมจืดชืดหรือมันจะมีความ
จะอร่อยไหม
อร่อยเผ็ดร้อนมันจะมีรสชาติอะไรไหมแต่อย่างหนึ่งที่เดนมาร์กเนี่ยมันมีคนมาพิสูจน์ว่าอาหารเขาว่าดีไม่ดียังไงก็คือการที่ร้านอาหารของเดนมาร์กเนี่ยซึ่งชื่อว่าชื่อว่าโนมาเนี่ยเป็นร้านอาหารอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยมาหลายปีแล้วปัจจุบันไม่ได้เป็นก็จริงแต่อยู่ระดับ
รสชาติไหมอ๋อ
top five อยู่ดีสายตาที่มองจากข้างนอกถึงแม้ไม่เคยไปเนี่ยพูดว่าโนมาคือขอเปรียบเทียบอาหารเหมือนเสื้อผ้าได้ไหม
อา
คือปกติเราเนี่ยเราก็มีเสื้อผ้าที่เรียกว่าเสื้อผ้า ready to wear ก็คือตัดตัดแล้วก็ทุกคนก็สวมใส่ได้เป็น ready to wear ใช่ไหมมันจะมีเสื้อผ้าอีกชนิดหนึ่งซึ่งสูงยิ่งกว่าเสื้อผ้า ready to wear
เขาเรียกว่า
เรียกว่าเสื้อผ้า haute couture ก็คือตัดมาเฉพาะ
อ๋อ
you โดยเฉพาะ customize design มาเฉพาะให้ you คือเป็นคือเป็นการดีไซน์เสื้อผ้าที่ต้องใช้ความคิด creative advanced อีกเลเวลหนึ่งถึงจะสร้างเสื้อผ้าเหล่านั้นได้ คือก็จะบอกว่าอาหารโนมาเนี่ยมันคืออาหาร haute couture มันคืออาหารที่เขาช่างดีไซน์เล่ามาที่ไปกินมาเป็นไงบ้าง
ที่เคยไปทานมานะครับก็คืออาอาหารเนี่ยมันมาเป็นประมาณสิบยี่สิบคอร์สเลย
อืม
แต่ละคอร์สก็จะเป็นแบบเอ่อเล็กๆเฉพาะพอพอดีคำแล้วก็จะมี wine pairing ที่เหมือนเขาออกแบบมาโดยเฉพาะว่าคำเนี้ยเหมาะกับไวน์อันเนี้ย
อืม ใช่
พอดีแล้วก็ แต่ละอย่างเนี่ยมันจะมี story ของมัน แล้วก็
ใช่
วัตถุดิบเนี่ยคือเขา treat มาอย่างดี
อ่า
เขาเรียกว่าเอ่อ molecular เอ่อ gastronomy ก็คือใช้วิทยาศาสตร์ในการเอ่อปรุงอาหารเพื่อดึงรสชาติอ่าของวัตถุดิบให้ออกมาดีที่สุด
อ่า ใช่ ใช่
รู้เลยว่าเอ่อเขาเอ่อเชฟเนี่ยเขาพยายาม
อืม
เอ่อออกแบบดีไซน์แต่ละแต่ละจานเนี่ยเอ่ออย่างดีที่สุดแล้ว
ใช่ อืม ก็เนี่ยถึงได้บอกว่ามันเป็น haute couture เพราะว่าในทุกวัตถุดิบเนี่ยมันผ่านการคิดผ่านการเตรียมที่แบบประณีตและ story ทุกอย่างก็มาพร้อมเนี่ยแหละคือคือเสื้อผ้า haute couture และนี่คืออาหาร haute couture อย่างที่บอกนะคะ ค่ะ อันนี้คืออยากจะบอกเสริมนิดนึงว่าอย่างที่เราเห็นในในใน background เราเนี่ยคือ street food ของที่เดนมาร์กเนี่ยหรืออาหารข้างทางอะค่ะที่เดนมาร์กเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะมีอาคารเป็นสัดเป็นส่วนเรียบร้อยเห็นปะคะและการจัดจัดสรร waste ต่างๆ ขยะต่างๆ ไม่มีขยะสักอันเดินเข้าไปเนี่ยสะอาดมาก คือการจัดการขยะดีมาก คือเราจะสะท้อนว่า สิ่งที่เป็น uniqueness ของ ของประเทศไทยอ่ะ ก็คืออาก็คือ street food อ่ะ street food ที่บ้านเรามีความหลากหลายมีความอร่อย แทบจะแบบต้นๆของโลกใบนี้อ่ะ
อืม
แต่เพียงแต่การจัดการคือมันจะมีนโยบายรัฐบาลเมื่อก่อน ต้องการที่จะขจัด street food ออกไปเลยจากถนนเพราะว่ามันแบบรบกวนถนนอะไรแบบนี้ใช่ปะคือก็เอาเขาออกไปเลยเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วการที่เขาอยู่ตรงนั้นนะไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าคนอยากให้เขาอยู่ ไม่ใช่ว่าเขาอยู่เพราะว่า เขาอยู่เฉยๆนึกออกปะอันโมเดลแบบนี้การจัดการ street food แล้วเอามาอยู่ในที่ที่เป็นสัดส่วนการจัดการขยะดีๆ แบบนี้น่าจะเป็นโมเดลที่สามารถนี่คือโมเดลกับเดียวกับสิงคโปร์ซึ่งน่าจะเอาไปใช้
เหมือนสิงคโปร์
apply กับการทำให้ street food ยกระดับ street food บ้านเรา ที่มันมีรสชาติมีความหลากหลายที่ดีอยู่แล้ว และดีมากๆด้วย ให้มันอยู่เป็นสัดเป็นส่วนเท่านั้นเองแล้วเราก็อยากจะพูดเสริมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นมและอาหารของเดนมาร์กพูดถึงนมเนี่ย รู้ไหมว่านมอันหนึ่งที่ดังในไทยคือนมอะไร นมไทยเดนมาร์ก
นมไทยเดนมาร์ก
นมไทยเดนมาร์กเนี่ยเป็นนม ยู เอช ที ผลิตภัณฑ์แรกๆของประเทศไทยเลยที่ผลิตออกมา และโคนมและบุคลากรที่ไป train ให้เกิดการผลิตภัณฑ์แบบปศุสัตว์อย่างนั้นได้อะคือมาจากเดนมาร์ก
ใช่ครับ
ใช่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ต้นๆแล้วอะพอเรากินนมที่เนี่ยเรารู้สึกยังไง
อืม มันสดเนาะ
มันสดมันมันมันดูคลีน
เนาะ
และผลิตภัณฑ์นมที่เนี่ยเวลาเอาไปทำอาหารอื่นๆน่ะ
มันอร่อย
มันจะได้ความรสชาติจะไม่มีความน้ำตาลอยู่ในนั้น
อา
รวมทั้งผลิตภัณฑ์ที่เป็นโยเกิร์ตต่างๆ จะไม่เปรี้ยวหวานขนาดนั้นน่ะจะเป็นความหวานก็มาจากหวานของของนมและผลิตภัณฑ์นั้นจริงๆไม่มีความใส่น้ำตาลเข้าไปนั่นคือความไม่หวานเลี่ยนของผลิตภัณฑ์นมต่างๆ
อา
คราวนี้พอมันเอานมเนยเหล่านั้นพอมันมาทำอาหารเป็นขนมเค้กเป็นขนมปังอ่ะ กินขนมเค้กขนมปังที่นี่ครั้งแรกรู้สึกยังไง
พูดถึงไอศครีมก่อนเลย
อ่ะไอศครีม
อา ๆๆ
homemade นี่คือแบบนมนมไม่ว่าจะเป็นรสอะไรก็จะแบบได้กลิ่นนมแค่เข้าร้านไปแล้วก็มีกลิ่นนม
ก่อนเลย ใช่ คือแบบ คือคือไอศครีม homemade ที่เนี่ย
อืม
you ไม่รสชาติที่เนี่ย you ไม่สามารถหาได้ที่ไทยเลยอะนึกออกปะ
อันนี้อันนี้นมอ่ะพูดไม่ถูก
คือครั้งแรกที่ดิฉันครั้งแรกที่ฉันเหยียบมาเดนมาร์กแล้วฉันกินครั้งแรกที่มาเดนมาร์กแล้วฉันกินไอศครีมนะเป็นไอศครีมข้างทางเลยนะไม่ใช่ว่าในห้างเลยนะแล้วฉันรู้สึกเลยว่า
อืม อืม
ตั้งแต่ดิฉันเกิดมาเป็นตัวเป็นตนนี่คือไอศครีมที่อร่อยที่สุดในโลกตั้งแต่กินมาอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ครับเออ
เออแล้วพอคราวนี้พอไปเอาผลิตภัณฑ์นมเหล่านั้นเนยนมไปทำเป็น
มาสั่ง อืม
เบเกอรี่ต่างๆ Danish Bakery ก็เป็นเบเกอรี่ที่ก็ไม่แพ้ที่อื่นๆเลยโอเคค่ะ
อา
แล้วก็พอแล้วเนาะเหนื่อย
ถึงเวลาแล้ว
จะกินแล้ว เรามากินกันดี
โอเคค่ะ
<laughs>
กว่าค่ะอ่ะกินค่ะกิน
ครับ เดี๋ยวตอนหน้ามาดูกันต่อครับว่า เราจะพาไปที่ไหนกัน
อ๋ออย่าลืมนะคะ ติดตามรายการ Hello Denmark นะคะ ได้ทุกๆสัปดาห์นะคะ เราก็จะลงทุกๆสัปดาห์ค่ะ
วันไหนคะ
วันเสาร์ค่ะ ติดตามได้นะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับ